เบรกเกอร์ GoPact ทนจัดประหยัดจริง
เฮ้ย
ครับซ่อม
น้องหน้าโดนอะไรมาเนี่ย
โอ้โหก็เมื่อคืนนะดิไปติดเบรกเกอร์ที่ไซต์งานลูกค้ามาติดตั้งก็ยากโอ้ยกว่าจะติดเสร็จแล้วยันเช้าแต่ดีหน่อยกลับบ้านไปเมียมายืนรอด่าดิครับ
อู้รอเปิดประตู โถ่ไอ้น้องต้องใช้เบรกเกอร์ตัวใหม่เลยจากชไนเดอร์ติดตั้งง่ายกลับบ้านไวถูกใจเมีย เดี๋ยวรอเฮียแป๊บหนึ่ง
เอาเฮ้ยไหนอะ
นี่ GoPact เบเกอร์พันโกพันแกร่งจากชไนเดอร์ทนจัดประหยัดจริง ปลอดภัยติดตั้งง่ายแค่สแกน QR code สุดยอด
ทนจัดประหยัดจริง GoPact
เครียดมากวันนี้ขายเล่นด้วยนี่ไม่เล่นด้วยนะพูดตรง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ก็ฉันละสิฉันละสิเฮีย คนกำลังเครียด
คิดอะไรมา
ก็อยากให้ลูกค้ามีเบเกอร์ดีๆราคาประหยัดประหยัดอ่ะเฮียพอมีแนะนำไหม
มีหมูกับเนื้อ
งั้นเอาเนื้อห่อมาเลย double cheese มาเลยด้วยนะ
มา
เบเกอร์ไม่ใช่เบอร์เกอร์
ก็หยอกเห็นเครียดๆก็มีนะสิมีนะสิ
ไอ้ยังไงสิยังไงสิ
ของดีมีมาตรฐานประหยัดต้นทุนต้องเบเกอร์น้องใหม่จากชไนเดอร์รอเฮียแป๊บหนึ่ง นี่ GoPact เบเกอร์พันโกพันแกร่งจากชไนเดอร์ทนจัดประหยัดจริง
ทนจัดประหยัดจริง GoPact
เฮียพอมีเบเกอร์คุณภาพตึงๆแนะนำปะ
ตึงตึงตะดึงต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 ะดึงตึงตึง
จะย้ายทำไมล่ะ
ตึงตึงตะดึงตึง แล้วของเก่าเป็นไง
ของเก่าบอกเลยขยันสร้างปัญหา
โอ้สร้างรายได้
วันก่อนไปประกอบตู้ให้ลูกค้านะจุดขายเพียบ
ขายดิบขายดี
ขายขี้หน้าครับผม แค่ฟ้าแลบฟ้าผ่าทีเดียวก็ทิปแล้ว
บ่นอะไรวะทำไมไม่ใช้ของดีตั้งแต่ทีแรกเฮียแนะนำเบเกอร์น้องใหม่จากชไนเดอร์
อ่ะแล้วลงไปไหนอ่ะ
นี่ GoPact เบเกอร์พันโกพันแกร่งจากชไนเดอร์ทนจัดประหยัดจริง
ทนจัดประหยัดจริง GoPact
ตัวใหม่เลยตัวนี้เลย